ยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนกฎหมายภาคประชาชน ด้วยหัวใจครูไทย ที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาไทย ไปควบคู่กับการปฏิรูปประเทศไทย ขอขอบพระคุณรัฐบาล รัฐสภา ที่มีเป้าหมายที่จะพัฒนาระบบการศึกษา ให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ ได้รับความส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งให้มีความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาชน และภาคเอกชน ในการจัดการศึกษาทุกระดับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ยกระดับคุณภาพทางการศึกษา และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ตลอดจนส่งเสริมให้ใช้ทรัพยากรการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างเสริมธรรมาภิบาลของระบบการศึกษาไทย ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาไทยจากภาคประชาชน ร่วมกับสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย สคคท ขอขอบคุณครับ